ตัวผู้พูดเราก็ดีแล้วตัวผู้รับก็พร้อมทุกอย่างพร้อมหมดทำไมมันยังพูดกันไม่เข้าใจอีกทำไมมันยังสื่อสารกันไม่เข้าใจอีก ทั้งที่ทุกอย่างพร้อมหมดนะคนฟังก็พร้อมจะฟังนักเรียนก็พร้อมจะเรียนครูก็พร้อมจะสอนเนื้อหาก็มีทุกอย่างหมดแต่ทำไมมันยังไม่เข้าใจกันอยู่ดี ก็เลยได้ชาร์ตนี้ขึ้นมา ชาร์ตตัวนี้ หาที่ไหนไม่ได้เก็บไว้เลย ย่อมาเลยว่า ผู้สื่อ นักประชาสัมพันธ์กับผู้รับจะเป็นองค์กรหรือที่ไหนก็ตาม มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันตรงนี้ครับ เนี่ยที่ผมท่องกันเอาไว้เนี่ย ผู้สื่อกับผู้รับจะต้องมีส่วนตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกัน ถ้าไม่มีตรงนี้ต่อให้ message จะดีขนาดไหนต่อให้ช่องทางจะดีขนาดไหนก็ยังคงทำให้การสื่อสารนั้น ล้มเหลวอยู่ดีคนฟังไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ถ้าเป็นศัพท์นิเทศศาสตร์พูดเท่ๆเขาเรียกว่า communication breakdown คือความล้มเหลวในการสื่อสาร สื่อยังไงก็ไม่เข้าใจถ้าไม่มีตรงนี้ต่อให้เนื้อหาเตรียมมาดีก็ตามต่อให้ช่องทางเลือกมาดีก็ตาม พอเตรียมมาดีก็ตามต่อให้คนพูดก็พร้อมคนฟังก็พร้อมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับมันคือตรงนี้ เนี่ยได้ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าได้ตรงนี้เมื่อไหร่รับประกันไว้ว่าทุกเรื่องที่สื่อสารไปหาคนรับชัดเจน เดาสิครับ เดาสิครับว่ามันคืออะไร มันต้องเกี่ยวกันแน่ไม่งั้นมันไม่เกี่ยวตรงนี้หรอก ประสบการณ์อะไร
ความเข้าใจ
ความเข้าใจความพึงพอใจ
สารโต้ตอบ
สื่อสารโต้ตอบ vision ใกล้เคียงและใกล้เคียงแล้วแต่ยังไม่ตรง
จุดหมาย จุดหมาย
จุดหมายก็จุดหมายก็มี แต่จุดหมายก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เข้าใจทุกเรื่อง
โอกาส
โอกาส
ความสำเร็จ
ความสนใจความสำเร็จ
การถ่ายทอด
ความสนใจก็ผู้รับสนใจอยู่แล้วไงแต่มันไม่เข้าใจ บางเรื่องเคยสนใจแต่ฟังแล้วไม่เข้าใจมีไหมฮะ ก็บอกสักทีสิว่าพูดถึงเยอะแล้ว ไม่ถูกสักข้อไงตอบก็ไม่ถูกสักข้อยังไม่ถูก ยังไม่ถูกอ่ะ ประสบการณ์ใกล้แล้วประสบการณ์อะไร ประสบการณ์ใกล้นะ ผู้กองก็ตอบถูกแล้วใช่แล้วประสบการณ์แต่ประสบการณ์อะไรอ่ะ
การมีส่วนร่วม
ประสบการณ์การมีส่วนร่วมส่วนร่วมของใคร
เรื่อง
<laughs> ความคุ้นเคย ประสบการณ์การสื่อสาร ผู้สื่อเนี่ยต่อให้เป็นนักสื่อระดับประเทศด้วย สื่อมาเป็นร้อยร้อยครั้งก็ได้ แต่พลาดตรงนี้เล็กๆนี่แหละทำให้ตรงนี้ไม่เข้าใจ นักพูดบางคนพูดดีมากนะ แต่พอไปถึงกลุ่มบางคนพูดไม่เข้าใจ เพราะนั้นนักพูดบางคนจึงพูดแล้วเข้าใจกับบางกลุ่มเท่านั้น ประสบการณ์ใกล้แล้วล่ะ แต่ประสบการณ์อะไร เอาก็ประสบการณ์รับรู้นี่ก็พร้อมรับรู้อยู่แล้วอ่ะ แต่เขาสื่อไม่เข้าใจ ประสบการณ์การสื่อไอ้นี่ก็สื่อเก่ง แต่ไอ้นี่ไม่เข้าใจ ประสบการณ์การพูดก็นี่ก็พูดมาเยอะไง พูดเก่งไง แต่คนไม่เข้าใจ ไม่ได้หมายว่าคนพูดเก่งจะทำให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆนะ ประสบการณ์จริงผู้สาร นั่นแหละ เพราะมันจะเกี่ยวข้องทุกอย่างเลยนะ ถ้าท่านตีตรงนี้ออกนะ มันจะเกี่ยวข้องทุกอย่างเลยที่เราใช้ระหว่างตัวเราไปหาเขา ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วล่ะ ไอ้ประสบการณ์น่ะใช่แล้วล่ะ แต่ประสบการณ์อะไร ยอม อย่าเพิ่งยอมง่ายๆสิ ประสบการณ์อะไรที่ผู้สื่อสารผู้สื่อสาร ประสบการณ์ร่วมเพื่อการตีความ ไอ้ตัวนี้แหละตัวสำคัญเลยล่ะ เป็นกุญแจไขปลดล็อกได้เลยว่า ถ้ามีตัวนี้เมื่อไหร่รับประกันเลยว่าท่านสื่อสาร100 ครั้งก็ถึงใจคนรับ100 ครั้งครับ เพราะมันคือ ประสบการณ์ร่วมเพื่อการตีความ ที่มันล้มเหลวเพราะว่า ผู้สื่อสารมักจะมีประสบการณ์หนึ่ง แต่มาสื่อให้คนฟังซึ่งไม่เข้าใจกับประสบการณ์นั้น